รู้ตัวหรือไม่ว่าเจ้าพูดอะไรออกมา เจ้าคิดจะสร้างตระกูลขึ้นมาใหม่หรือ เจ้าไม่เกรงใจบรรพบุรุษเลยหรืออย่างไร ถึงได้พูดอะไรสิ้นคิดเช่นนี้ ท่านพ่อ พอท่านพูดถึงเรื่องนี้ข้าก็นึกถึงเรื่องหนึ่งออก ท่านลุงเคยสละชีวิตตนเองเพื่อจับโจร จนท่านปู่สร้างสุสานเพื่อไว้ระลึกถึงท่านลุง ทำไมท่านพ่อถึงไม่ใช้โอกาสนี้กับเจ้าสามล่ะ ดวงวิญญาณบนสวรรค์คงจะเป็นสุขไม่น้อย ดี ลูกพี่ลูกน้องของข้าที่เสียไปเมื่อหลายปีก่อนก็มิมีบุตรเช่นกัน วันนี้เสี่ยกุยได้รับการอุปการะจากลูกพี่ลูกน้องของข้า และนับตั้งแต่นี้ต่อไปมิได้มีความสัมพันธ์ชั้นบุตรบิดาอีก ช้าก่อน เจ้าคงจะเข้าใจดีว่าการถูกรังแกและโดนใส่ร้ายจะทำให้อนาคตของหลานสาวของเจ้าลำบาก ไม่เว้นแม้แต่การออกเรือน เจ้าควรจะชดเชยให้แก่นาง ตระกูลเหลือเงินอยู่เท่าไรก็เอาไปให้แก่นาง เพื่อเป็นสินทรัพย์ติดตัวยามออกเรือน เราเรามิได้มีเงินเหลือมากมายถึงเพียงนั้น ส่วนของเสี่ยกุ้ยก็ยกวัวให้กับเขาพร้อมที่นาอีกสี่ไร่ เสี่ยกุ้ย ครอบครัวของแกนี่มันปรสิตโดยแท้ จะเอาทั้งเงินทั้งวัวไหนจะที่ดินอีกหรือ คิดจะปอกลอกให้หมดเลยหรือยังไง ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ข้าลงมือกับเจ้า แต่หากว่าเจ้ายังไม่รู้จักคิด ข้าก็จะหย่ากับเจ้า ฮึท่านพี่ ข้าจะไม่ทำอีกแล้ว ท่านอย่าทำเช่นนั้นกับข้าเลย เจ้ากำลังจะไปที่ไหนหรือ ทางตระกูลเสี่ยเขาตกลงกันได้แล้ว แล้วเจ้ามีคิดจะทำอะไรสักหน่อยหรือ รวมถึงพระรูปนั้นด้วย เรื่องทั้งหมดอาตมาไม่รู้เรื่อง ได้ได้โปรดปล่อยอาตมากลับวัดด้วยเถิด เรื่องทั้งหมดเป็นแผนของนาง อาตมาไม่รู้เรื่องจริงๆ อาตมาไม่ได้เกี่ยวข้อง นี่เจ้ากล้าจ้างวานพระคุณเจ้ามาใส่ร้ายเฉาเอ๋อเลยหรือ หากเจ้าไม่ชี้แจงให้กระจ่าง ก็อย่าได้คิดจะออกไปจากหมู่บ้านนี้ได้อีกเลย จะอะไรเสียอีกแล้ว ก็นางเด็กนั่นมันถูกมารร้ายเข้าสิง แกเองก็คงจะเป็นพวกเดียวกันสินะ ถึงได้ปกป้องมันเหลือเกิน หากว่าเรื่องนี้มันยังบานปลายอยู่เช่นนี้ ข้าคงต้องส่งเรื่องไปให้ทางการ พวกเราชาวบ้านเห่อหยานคงไม่ชอบคนเป็นขี้ปากหมู่บ้านอื่นเท่าไร เจ้า ไม่ไม่อย่าแจ้งทางการเลย นี่เงินที่นางจ้างวานข้าข้าข้ายกให้ครอบครัวนั้นข้าข้าผิดไปแล้ว เจเจ้า ข้ารู้ถึงความน่ากลัวของทางการดี สูญเสียเงินแค่นี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เสี่ยกุย ข้ามีเท่านี้รับไปซะ เสี่ยกุย เห็นทีว่าเรื่องครานี้จะสอนบทเรียนให้กับพวกเขาไม่น้อย ส่วนเจ้าก็หวังว่าจะจำบทเรียนในวันนี้ไม่ลืม และอย่าได้ทำเรื่องเช่นนี้อีก ส่วนพระท่านคงไม่คิดจะทำเช่นนี้อีก อะอาตมาเข้าใจแล้ว อย่าได้คิดมาสอนข้า เงินของข้า เงินของข้า ข้าจะไม่ยอมปล่อยง่ายๆเช่นนี้แน่ ข้าจะเอาคืนพวกเจ้าให้จงได้ <laughs> จบเสียที รอดพ้นจากทางการแล้ว ดียิ่งดียิ่ง หัวหน้าหมู่บ้าน พรุ่งนี้เป็นวันสิ้นปี ข้าจะมอบเงินส่วนหนึ่งให้แก่ท่าน เพื่อไปซื้อเนื้อมาแจกจ่ายชาวบ้านเป็นของขวัญให้แก่พวกเขา ครอบครัวของเจ้ามิได้มั่งมีอะไรนัก เจ้าเก็บเอาเงินส่วนนั้นไว้เถิด คิดถึงตัวเองให้มากๆ มิต้องใส่ใจคนนอกนักหรอก
ที่ท่านพูดมามันก็มีส่วนถูก แต่หากไม่ใช่เพราะทุกคน เรื่องในวันนี้ก็คงไม่โชคดีเช่นนี้ ครอบครัวของข้ายังต้องหวังพึ่งทุกคนอีกมาก
เอาละเอาละ ในเมื่อเสี่ยมีน้ำใจเผื่อแผ่ ข้าเองก็มีขัดศรัทธา ในวันพรุ่งนี้ข้าจะล้มหมูและขอให้ลูกบ้านทุกคนไปกินด้วยกัน พวกเจ้าว่าดีหรือไม่ ดี
ดี
ยิ่ง
ขอบคุณท่านที่ช่วยเหลือ นี่คือรางวัลของท่าน
ที่บ้านเจ้ามีข้าวหรือเปล่า
ท่านแม่ วันนี้ข้าฆ่าไก่ได้หรือไม่ ข้าอยากจะตอบแทนเขา
ตามใจเจ้า
เมื่อครู่ยังไม่มี แต่ตอนนี้มีแล้ว อยากกินไก่ผัดเผ็ดหรือไม่
ถ้าอร่อยข้าจะไม่คิดเงินเจ้า แต่หากไม่อร่อยเจ้าต้องจ่ายค่าจ้างเป็นสองเท่า อืมอืมอืมหอมจริงๆ ทำไมถึงอร่อยขนาดนี้เนี่ย พรุ่งนี้เป็นวันสิ้นปี มีการแจกจ่ายเนื้อให้กับคนในหมู่บ้าน ท่านก็น่าจะอยู่ร่วมก่อน แล้วค่อยกลับเถิด ไม่ละ ข้าจะกลับแล้ว ไว้มีวาสนาต่อกัน คงจะได้พบกันอีก
เราจะได้พบกันอีกใช่หรือไม่ ข้าเฉาเอ๋อ แล้วนามของท่านล่ะ
ข้าจูเกอกวงหมิง อ้อ อิ่มแต่พุงกาง สวรรค์ได้ลิขิตมาแล้วว่าเราจะมีโอกาสได้พบกันอีกครั้ง ขอบคุณสำหรับอาหาร ไว้เจอกันใหม่
ท่านพ่อรู้หรือไม่ว่าสุสานบรรพบุรุษอยู่ที่ไหน
มันอยู่แถวนี้แหละ เราคงต้องมองหาสักหน่อย เออนั่นไง อยู่ตรงนั้น
จีเซียหง เฉาเอ๋อ เจ้าดูน้องเจ้าสักประเดี๋ยว พ่อกับแม่จะช่วยกันทำความสะอาดโดยรอบก่อน
อาเฉา นับแต่นี้ต่อไปคนผู้นี้คือพ่อของข้าและเป็นปู่ของเจ้า
ท่านปู่
ท่านพ่อ วันนี้เป็นวันสิ้นปีและข้าเซี่ยกุ้ยลูกชายของท่าน หากท่านที่อยู่บนสวรรค์ได้ยินเสียงข้า ได้โปรดคุ้มครองครอบครัวข้าด้วย
ท่านพ่อ ข้าคือฮูหยินของลูกชายท่าน ข้าจะดูแลเขาและลูกๆอย่างดี ท่านมิต้องกังวลนะเจ้าคะ ท่านปู่ ท่านต้องคอยปกป้องพวกเราด้วย
ยายเจ้าถึงคออ่อนเช่นนี้เล่า ไม่กี่จอกก็หัวทิ่มเสียแล้ว
เดิมทีตอนอยู่ที่บ้านเขาก็ไม่ค่อยร่วมสังสรรค์อยู่แล้ว นับแต่นี้ต่อไปข้าจะให้เขาหัดดื่ม จะได้นั่งดื่มเป็นเพื่อนท่านลุงเจ้าค่ะ
<laughs> นานแล้วนะที่ข้าไม่ได้มีความสุขขนาดนี้ อาเฉา มานี่สิ ข้ามีของจะให้เจ้า พอเริ่มปีใหม่ก็คงแก่ขึ้นอีกปี และเงินนี่คือของขวัญจากข้า
โห ของขวัญปีใหม่หรือ
<laughs> ดูหน้าของเจ้าสิ
เฉาเอ๋อ แม่ขอวานให้เจ้าเอาของไปส่งที่บ้านของลุงหลิวให้ที หากเจ้าเจอสองพี่น้องหลินก็ชวนมาทานข้าวด้วยกันกับเรา เจ้าค่ะ ผู้เฒ่าหลินค่อนข้างน่าสงสาร และข้าก็ไม่รู้ว่าสองคนนั้นจะกลับมาเมื่อไหร่